โดยมื้อนี้แม่แก้วมาพักอยู่โรงแรมอนันตะเนาะอ่าผู้ใดอยากมาพักก็พักได้สะอาดสะอ้างกว้างใหญ่เนาะเป็นเฮือนโบราณเฮือนเก่าแต่ว่ามาสร้างใหม่เนาะแตะกี้เป็นเฮือนของแม่เฒ่าของแม่แก้วเนาะเพิ่นน่ะเป็นเจ้าของตัวจากทอดที่หนึ่งเนาะแล้วก็มาขายทอดที่สองผู้นี้มาอยู่เป็นทอดที่สามเนาะอ่าบรรยากาศก็สิเป็นแบบนี้เลย ก็มีอันนี้ให้นางเนาะ แดดก็ออก ตอนนี้กำลังแดดตอนเช้าเนาะแดดตอนเช้าก็งามงามอันนี้มันมอยัง
อันนี้มันมอตลาดอันน่ะเช้าเนาะ
อันนี้ ไปมอ
ตื่นมาเราก็สิออกไปเบิ่ง
ร้าน
อาหารการกินอยู่ในนี้บักหลายเนาะ
เช้าเนาะ นั่ง
เราก็สิออกไปเบิ่งเลย
อันนี้น้องสาวทองบากับน้องอ่าสาวเนาะเพิ่นก็มาพักอยู่วันนี้แหละเพราะว่าเพิ่นฟันเนาะเพอเพิ่นเพิ่นอยู่ต่างประเทศแล้วเพิ่นฟันฟันแต่มามานอนอยู่เฮือนหลังนี้โดยอันนี้มันก็ซีโมตลาดเอ่อตลาดแจงตลาดตอนเช้าเนาะมันซีโมตลาดตอนเช้าเลยแต่ว่ามีคนขายอีหยังหลายๆอ่าตอนเช้าเขาก็บ่ท่าเลยไปเลาะไกลเขาสิมาเลาะแถวนี้ก็สิได้กินทุกอย่างตอนหน้าฮ้านนี่ก็สิแม่นฮ้านตอนหน้าตัวนี้ก็เป็นฮ้านข้าวซอยเนาะอ่าก็มีแจ่วบองมีอีหยังหลายๆอยู่นี่พวกต่างประเทศก็สิมาเลาะโดยแต่ว่าซื้อแล้วประมาณนี้ อันนี้เป็นตลาดเช้าตอนเช้าเนาะเราตื่นขึ้นมาแล้วเราก็สิเห็นเขาเจ้าขายคุมงาน
ผู้นี้แม่นหลานสาวแม่แก้วเนาะ
โรงแรมอนันตะ
เพิ่นเฮ็ดเวียก
เพราะว่า
กับผัวเพิ่นเป็นผู้จัดการอยู่อ่าโรงแรมอนันตะเนาะ เพิ่นพาออกไปเบิ่ง
โดย อันนี้ก็แม่นทางออกไปตลาดมืดเนาะ
โดยแม่นแหละ
มันสิสะดวกสบายเลยเราสิออกไปทางนี้เนาะไปทางนั้นแม่นไปตลาดเช้าออกไปนี่ออกไปพุ่นเลยเนาะสิย่างออกไปนี่ก็สิเจอตลาดตลาดมืดเนาะโดย ตอนกลางคืนเขาจะสิกาขายเครื่องอยู่ทางนี้ มันสิสะดวกสบายเลยเนาะโอเค
ตลาดตอนตื่นเช้ามาก็ไปตลาดตอนเช้าทางด้านนั้นเลย
แม่น ตื่นเช้ามาก็ไปตลาดตอนเช้าตัวนั้น
ลงไปหันอีกก็เป็นแคมป์ของ
แม่นมันใกล้แคมป์ของอีกเนาะลงไปนิดหนึ่งก็สิแม่นแคมป์ของเลยพาไปเบิ่งห้องนอนเลยมาพักมาเช้าอยู่บนนี้แหละบนที่บ่ได้ไปพักบนอื่นเนาะเลยไปไปเบิ่งห้องนอนกันเลย มีมีทางหมึกหมึดจากห้อง
มีทั้งเบิดทั้งสาวห้อง
โอ้มีทั้งหมดประมาณสาวห้องเนาะเริ่มต้น
อ่าเริ่มต้นอยู่อ่าเดี๋ยวนี้ขายหนึ่งล้านกีบ
โอ้เริ่ม
ฟรีอาหารเช้าให้
โดยฟรีอาหารเช้าเนาะโอเค ไปเบิ่งห้องกันขึ้นชั้นเทิง
แม่น
ขึ้นมาเลยนะ ฮะบ่ใส่บ่ใส่ เบิดดอกที่
เจ้าบ่ฟัง
ฮะ
บ่ฟัง
นอนสบายนะนอน
ก็ดีแล้ว
เจ้าเฮ็ดที่คักแล้วเหยียบนี่บ่มือ ตัวนี้สิเป็นห้องใหญ่สุดของโรงแรมเลย
เลย เข้ามาเบิ่ง ตัวนี้เป็นห้องใหญ่สุดของโรงแรมเนาะแม่แก้วก็ได้มานอนเบิดทุกห้องเกือบทุกห้องแล้วเนาะแม่แก้วก็ได้มานอนเกือบทุกห้องแล้วเนาะ
เลย
อ่า
เป็นช่องเตียงใหญ่เนาะ
เป็นช่องเตียงใหญ่ใหญ่เลยแหละห้องน้ำก็
จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำก็ใหญ่ก็
ห้องน้ำก็ใหญ่ก็กว้างเนาะ
สะดวกสบาย
มีบ่อนนั่งสะดวกสบายเนาะอันนี้ห้องใหญ่สุดของโรงแรมเลยเนาะ เลย ตัดแม่แก้วก็ได้มานอนแล้วห้องนี้ได้นอนเกือบทุกห้องแล้วเนาะมาจะได้ก็ต้องได้มาเบนเนาะ
อยู่ในห้องน้ำเขาเป็นพวกทุกอย่าง amenity เนาะ
อืม
มีจอกมีกาแฟมีหม้อน้ำร้อน
อุปกรณ์การใส่เครื่องของก็สะดวกสบายเนาะเลี้ยวลงหลุมก็สิเย็นหู
อากาศสิเย็นบริสุทธิ์เลยแหละอยู่นี่นะ สะดวกสบายเนาะเลี้ยวถึงลงหลุมก็ เป็นตาน่าอยู่ แม่แก้วก็ตื่นสวยเนาะอาหารก็เจ้าก็กินเกือบหมดละ ก็เลยได้มากินแต่มักไม้เนาะเพราะว่าอยู่นี่มีอาหารเช้า ให้กินพร้อม แม่แก้วก็เลยว่ากินมักโมกิน มักมังกรก่อนเนาะแล้วก็สิสั่งข้าวซอย อยู่ทางหน้าฮ้านนี่แหละมากิน มักโมอยู่นี่ก็ แซ่บแซ่บหวานหวานได้นี่มักโมอันแถวหลวงพระบางเนาะมันเป็น ออร์แกนิกบ่ สีบ่งามแต่ว่าหวานดีขนาดนี้ นี่สั่งข้าวซอยแล้วเขาเจ้าก็เอามาให้อยู่นี่
เผ็ด เอกลักษณ์หลวงพระบางก็แบบนี้แหละนะเคย อันนี้เป็นเอกลักษณ์หลวงพระบางแท้ๆนี่แหละนี่ อยู่ไกลๆนี่เนาะก็ไปซื้อไล่อันมานี่มีข้าวนมจอกนะดวงคนซื้อแล้วก็มียังข้าวจี มีหมักข้าวจีเห็นบ่นี่
แซ่บๆเลย
มีข้าวจีไปซื้อแล้วก็มานั่งกินอยู่เลยมีข้าวหลาม อันนี้มีอย่างอันนี้
อัน ไม่อย่างก็ไม่อย่างก็
โอ้ขนมบาบิน
เออแม่นนะแม่น
ขนมบาบิน อันนี้ขนมบาบินเนาะซื้ออยู่ตลาดมืดแล้วก็มานั่งกินอยู่นี่เนาะ
ตลาดเช้า
ตลาดเช้าเนาะตลาดเช้าตลาดมืดซิมข้าวนมบาบินเมืองหลวงก่อน ซิมเบิ่งแซ่บเบิ่งอันนี้ขนมบาบินเมืองหลวงเนาะ อือๆ ถ้าปรุงมันบอกนี่ เอกลักษณ์หลวงพระบางต้องได้ให้หมักต้องได้ให้หมัดเนาะ
นี่เด้ มัดมาจุกมาจิก
อืมมัดมาจุกมาจิก
ตะกี้แห้งมัดน้อยกว่านี้
เออเดี๋ยวนี้เขาจะเห็ดหมักใหญ่ แล้วไทยเวียงว่าเป็นยังบ่ขายเป็นกิโลขายบ่ได้เนาะอยู่เมืองหลวงเขาจะต้องให้เฮ็ดแบบนี้ เผ็ดขี้หนูนี่นะ
บ่เข้าใจได้นี่ก็ได้คือว่ามัดเพิ่นคือว่ามัดเฮ็ดเป็นมัด
กิน กินดีกระเพาะได้นี่นะ
อันนั้น
กินข้าวซอย
ซื้อซื้อให้นะคะกับขิงเด้เด้
นั่งอยู่นี่เขาเจ้าก็สิเอาไก่แผ่นมาขายให้เนาะ ปีนี้ไข่แผ่นแพง ตึกแผ่นหนึ่งสิบสองพันห้าร้อยสองแผ่นสาวห้าพัน ปีนี้ถือว่าไข่แผ่นแพงหลายเนาะ บ่อึดแต่ของกินเขาเจ้ามาขายให้อยู่นี่นะ